หมูดำเชียงใหม่นะครับ ท้องใกล้คลอดนะครับ พาพี่น้องมา ดูเล่นๆนะครับ แม่นี้ก็ปล่อยอยู่กับตัวผู้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ก็ ก่อนนั้นก็ไม่ท้องนะครับ อันนี้ก็น่าจะ ไม่รู้ว่าติดหรือยังครับ พ่อพันธุ์นะครับ ตัวเดิมนะครับ เป็นเหมยดูร็อกนะครับดูร็อกสายกล้ามนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ